ป่านนี้อาจารย์จตุพลเนี่ยโดนปฐมพยาบาลไปถึงไหนก็ไม่รู้นะคะ
สงสัยต้องไปนวดเยอะลง
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยฮะจุกเอาเหมือนกันนะเนี่ยไปนวดอยู่เปล่าไม่รู้เนี่ยแถวๆเนี่ย
เราเรียกพยาบาลพิเศษมาให้
เหรอฮะผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
น่าไม่รู้ถ้าออกมาเร็วก็ผู้ชายออกมาช้าก็ผู้หญิงนะครับ
มาแล้วครับ
อยู่แถวไหนก็
มาแล้วครับ
เอ๊ะมายังครับ
ไม่รู้
มาแล้วครับ
อ้าวมาแล้ว
ไหน งั้นยกเวทีให้เลยดีกว่านะคะเชิญเลยค่ะ
เราไปแล้วครับ
รอดตายมาได้หวุดหวิด ครับสวัสดีครับแหมมากันเยอะเลยนะครับ นะครับ หลายท่านก็นึกเหมือนเดิมมันมาอีกแล้วนะครับ มาไม่รู้ไปแล้วพี่มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้โหมาจากกรุงเทพด้วยนะครับแสดงก็มาจากแถวนี้สิเนี่ยนะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับใครมากับแฟนยกมือให้ดูหน่อยสิครับ พี่มากับแฟนเหรอครับอยู่ไหนครับ อ๋อทางนี้นี่นะ ลูกนั่งขั้นอยู่โอ้นะครับลูกกี่คนครับ หมายถึงภรรยากี่คนครับ หนึ่งคนและมีลูกสองคนกับภรรยาคนนี้ด้วยนะครับดีมากเลยครับ ส่วนใหญ่มาเป็นครอบครัวแล้วมั้งฮะนะโอ้ทางนี้ก็ใครมากับเพื่อนครับยกมือให้ดูหน่อยสิครับมากับเพื่อน ทางนู้นมากับเพื่อน เอาแล้วที่เหลือนี่ไม่ได้มา ไม่มีเพื่อนกันเลยหรือไงครับ มากับใครครับ
มากับคุณพ่อกับญาติๆครับ
โอ้ดีมากเลยครับคุณพ่อสวัสดีครับนะครับและญาติกี่คนครับเนี่ยทั้งหมด
หลายคนครับ
ทั้งแถวนี่เลยเหรอครับโอ้นะเป็นญาติกันนะฮะยินดีด้วยนะครับนี่คุณแม่นี่ก็คุณลูกคุณลูกคุณพ่อ ผมดูสเปคหน้าแล้ว อยู่อนุกรมเดียวกันนะครับดีนะครับ มีอาจารย์ของผมมาด้วยนะครับอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับนะครับ แล้วก็ ภรรยานะครับพี่อ่อนนั่งอยู่ข้างๆนะครับทางนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์อันนี้ คนละครอบครัวกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอาจารย์ซึ่งเป็นสตรีเหล็กในวงการพูดนะครับอาจารย์พเยาพัฒนพงศ์ครับนี่อยู่นี่นะครับอยู่นี่นะครับ อาจารย์พเยามากับใครครับ มากับเลขาสวัสดีครับเลขา นี่เลขาอาจารย์ใช่ไหมครับ ทางนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกนะฮะอ๋อ เกี่ยวอาจารย์เสน่ห์นี่อาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณครับนี่นะครับเสื้อแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ มากับ
เมีย
มากับเมีย
หัดมีซะบ้างนี่มันจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
สังเกตนะอาจารย์เสน่ห์เวลาบอกมากับเมียเนี่ยจะบอกว่าเมียเมีย ก็เป็นว่าเป็นเหล่าภรรยาก็แล้วกันนะครับแล้วก็แปลว่าแหมบีเบิ้ลมันเมียเมีย ข้างๆนี้ภรรยาอาจารย์เสน่ห์นะครับครับยินดีด้วยนะครับมีเยอะเลยเอ๊ะน้องฟลุก ฟลุกไปไหนฟลุก ฟลุก ไหนฮะฟลุกสวัสดีครับขอเสียงปรบมือให้น้องฟลุกหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับน้องฟลุกก็มาดูหลายครั้งละถ้าผมหล่ออย่างน้องฟลุกอาจารย์ไม่ต้องมาเป็นห่วงผมหรอกนะครับ วันนี้เป็นอย่างนี้ก็อยู่ไปอย่างนี้แหละวะนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ มากับแฟนครับ
เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน ใครก็มากับแฟนกันไปหมดเลยนะครับคุณที่มาใครครับ
มากับแฟนครับ
วันนี้ใครไม่ได้มากับแฟนบ้างยกมือหน่อยสิครับเป็นเพื่อนผมหน่อย มากับใครครับ
มากับพี่สาวน้องสาวค่ะ
เลยฮะ แล้วแฟนไปไหนครับ
อ๋อไม่มีเหมือน
ก็อย่างนี้นะ คนเราจะมีแฟนหมดทุกคนได้ไงไม่เข้าใจแหมต้องไม่มีบ้างคบพี่คบน้องบ้างดิ นะครับเลยไม่มีเวลาให้แฟนเลยเนี่ยนะครับ ที่เหลือครับใครมากับครอบครัวครับ เมื่อรอบที่แล้วมีผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับอายุ85รอบนี้เท่าไหร่ครับ ใครจะยอมรับครับว่าเราเนี่ย แก่จัดขนาดนั้นเลยเนี่ยนะครับมีไหมครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่ถึงใช่ไหมรอบนี้ไม่น่าถึงใช่ไหมครับ จะถึงไหมครับ85เนี่ยนะครับได้ไหม ยังไงก็ต้องถึงใช่ไหมครับเพราะว่าผมดูแล้วมีตั้งแต่เด็กๆนะครับไปถึงกลางคนแล้วก็สูงวัยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็น ความรู้สึกที่ดีเหลือเกิน การที่ผมจัดแล้วท่านมาฟังเนี่ยมาดูผมเนี่ยนะครับตั้งแต่ครั้งแรกๆมาเนี่ย ไม่อาจจะบ่งบอกความรู้สึกและคำขอบคุณที่แปลงออกมาได้ว่าจะต้องมากขนาดไหน คนคนหนึ่งออกจากบ้านออกมาซื้อตั๋ว แล้วก็มาดูทอล์กโชว์เนี่ย ผมไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาขอบคุณนะครับท่านให้ความกรุณาผมเหลือเกินฉะนั้นวันนี้ต้องดีที่สุดครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันว่ายุคมิเลเนียมปี 2000 เราควรจะต้องทำยังไงบ้างกับชีวิตชีวิตคนต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับโดยเฉพาะคนไทย ฝรั่งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด สีผมไม่ค่อยเหมือนกับเรา ถ้าท่านรักประเทศไทย ควรรู้ภาษาต่างประเทศครับ เราจะได้คุยต่อรองเจรจา อย่าให้ฝรั่งมาบอกอีกว่าเราเป็นสยามเมืองยิ้ม สยามเมืองยิ้มเนี่ย ฝรั่งเขารู้กันทั้งโลกครับ Thailand Land of Smile สยามเมืองยิ้มสาเหตุไม่ใช่อื่นไกลหรอกผมเชื่อฝรั่งคุยอะไรกับเรา เราฟังไม่รู้เรื่อง แต่คนไทยก็ไม่เคยเดินหนีฝรั่งครับเพราะเราเป็นชาติน่ารักและขี้อาย Do you know where to go to Robinson? อยากไปโรบินสันฮะ ฮะ Do you know that? ฮะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ไปหามันเองอะว่าไปครับ นี่คือสยามเมืองยิ้มครับเขาก็ไปโจทย์จันว่าเราอารมณ์ดีเหลือเกินว่าจึงจะฟังไม่รู้เรื่อง พูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะต้องมีสำเนียงครับผมเรียนให้ทราบว่าต้องมีสำเนียงอย่าพูดอังกฤษสำเนียงไทยครับ Good morning How are you Fine thank you how are you ชัดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะ บางคนร้องเพลงอังกฤษเนี่ยฝรั่งงงนะครับ เดดพลาโด Why don't you come to your senses ฝรั่งคุ้นๆไว้ให้เพลงนี้เนี่ยนะ ไม่คุ้นได้ไงก็เพลงมันเองมันฟังแล้วไม่ออกอะว่าไหมครับร้องจนฝรั่งงงจนได้อะคิดดูก็แล้วกันเนี่ยครับต้องมีสำเนียงนิดนึงครับเพราะถ้าไม่มีเนี่ยฝรั่งเรียนภาษาไทยเสร็จปั๊บมาพูดภาษาไทยสำเนียงฝรั่งเลยเราก็ฟังเขายากมาถึงก็ใคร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  อะไรนะ ใคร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  อะไร ใคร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  เขาถามว่าใครขายไข่ไก่ พูดภาษาไทยแต่เล่นสำเนียงอังกฤษเราก็มึนเหมือนกันนะว่าไหมครับ นั้นคนไทยบางคนไปเมืองนอกก็แย่ครับอาทิตย์เดียวก็ทำไม่มีอะไรกินแล้ว พอนั่งโต๊ะเสร็จฝรั่งเดินมาถาม What can I do for you ไม่ทราบจะช่วยอะไรบ้างแฮมเบอร์เกอร์ What แฮมเบอร์เกอร์ What แฮมเบอร์เกอร์ มันน่าจะถูกสักเสียงแล้ววะจริงไหมฮะ อุตส่าห์ stress ให้ทั้ง3ส่วนแล้วจะเอาอะไรกันเรานักหนาเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะ ฝรั่ง what โอเคฮอทดอก ต้องย้ายไปกินฮอทดอกแทนครับ เพราะแฮมเบอร์เกอร์หวังพึ่งอะไรมาไม่ได้ต่อไปแล้วเนี่ยว่านะครับ ถ้าฝรั่งมัน what อีกทีท่านจะไปไหนรอดครับจริงไหมฮะฮอทดอก ฮอทดอกไม่กินก็ได้ว่าหมดเรื่องหมดราวเนี่ยนะครับเนี่ย โอ้ชีวิตลำบากลำบนเหลือเกินเนี่ยนะ ต้องมีสำเนียงครับบางคนไม่ใช่สำเนียงไทยนะครับผมไปภูเก็ต เจอสองแถวคุยกับฝรั่งน่ารักมากอ่ะอกทองแดง โอ้คุยอังกฤษสำเนียงใต้ครับ Good morning อ่ะ How are you อ่ะ Fine thank you and how are you อ่ะ Yes ทำเพื่อฝรั่งงงนะครับโอ้ คือฝรั่งมาจากเท็กซัสใต้ด้วยกันยังฟังเราไม่ออกเลยว่านะครับมึนไปหมด ดีไม่มาจากจันทบุรีกวนมันเองฮิฝรั่งปากเนี่ยนะครับ มีห้องมีฮิติดเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับต้องมีสำเนียงครับ ผมเรียนให้ทราบว่าควรเรียนครับนะท่านไปเรียนซะนะเข้าคอร์สเข้าอะไรท่านไม่เรียนส่งลูกเรียนเขาต้องรับผิดชอบประเทศต่อจากเราครับแล้วตอนนั้นเนี่ยนะมากันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วพูดงูปลาปลาทันกันได้ยังไงจริงไหมบางคนเล่นไม่เรียนเลยใช้วิธีแบบข้ามช็อตอะ มีแฟนต่างประเทศโอ้ อันนี้ไวอันนี้ไว พอมีปั๊บนี่ได้สนทนาไงแป๊บเดียวก็เป็นครับคือภาษาเนี่ยต้องใช้มันเป็นทักษะใช้แป๊บเดียวเป็นเลยแต่ไม่แน่ถ้าไม่ได้เรียนมาเลยนี่ยุ่งนะผมว่านะ ศัพท์ก็ไม่แน่นนะไวยากรณ์ก็ไม่เคลียร์มันยุ่งนะยุ่งนะเวลาทะเลาะกับแฟนเวลางอนขึ้นมานึกศัพท์ไม่ทันเงี้ยใช่ไหม Don't come don't come don't come โอ้ยกว่าจะนึกได้ Don't come นี่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา If you come now beautiful อ๋อ If you come now beautiful ถ้าเข้ามาเดี๋ยวสวยฝรั่งงง มันมี beautiful มาได้ยังไงวะงงๆเนี่ยนะครับ You know me little รู้จักฉันน้อยไปแล้ว If your mother tell เดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่บอกฝรั่งงง โอ้ยชีวิตนะครับแม่เมื่อไม่เกี่ยวเลยเนี่ยนะครับเห็นไหม ไปเรียนซะไปเรียนแน่นอนกว่านะครับนะจะได้สบายอกสบายใจด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะครับนะมาอย่างฝรั่งพูดนะ you see yes I see what you see I see you นะครับ โน่นเลยโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลเลยไม่ต้องไปไหนแน่ๆเลยครับนะ ต้องมีบ้างนะนี่ข้อแรกในยุคมิเลเนียมเลยเนี่ยนะ ต้องรู้ภาษาครับท่านจะเล่นอินเทอร์เน็ตนะจะเปิดตำราภาษาอังกฤษจะเรียนต่อจะทำงานสิ่งเหล่านี้พลาดไม่ได้ครับสองครับในยุคของความเสรีอย่างนี้ท่านจะเห็นการปรับเปลี่ยนอย่างมหาศาลในยุคเราและไม่ต้องตื่นเต้นกับมันมากครับ การแปรรูปการปรับเปลี่ยนโยกย้ายองค์กรการรวมตัวมีอย่างมหาศาล นะอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง กรมไปรษณีย์โทรเลขเนี่ยอาจจะมีเอกชนมารับช่วงส่งจดหมายไปรษณีย์แทนไปรษณีย์เลขหรือบางส่วนให้มันเร็วขึ้น โทรศัพท์ก็มีเอกชนมาช่วยขยายหมายเลขต่อโทรศัพท์อันนี้มีมานานละเทเลคอมเอเชีย TTNT จำได้ไหมครับ อย่างเทเลคอมโฆษณาน่ารักน่ารักอ่ะผมชอบอ่ะเด็กโทรหาคุณยายยายครับผมได้งานแล้วครับยาย อาจจะแต่งงานเหรอลูก ไม่ใช่ครับผมได้ทำงานบัญชีครับยายครับอาจจะแต่งกับชีได้ไงล่ะลูกเนี่ยเทเลคอมโฆษณา ฟังดูแล้วไม่แน่ใจว่าตกลงยายหูไม่ดีหรือโทรศัพท์ไม่ดีเนี่ยดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วตัวเองทำโทรศัพท์อยู่ด้วยนะมันก็น่าคิดไงใช่ไหมฮะ ต่อไปก็จะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นในหลายๆองค์กรต่อไปวัดนะครับหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ไม่ถึงข้างหลังโอ้ให้เอกชนไปช่วยบริหารหน่อย เอกชนคิดเลยครับต่อสายน้ำมนต์ขึ้นไปบนเพดานโบสถ์ ติดสปริงฟิลด์ พอหลวงพ่อขึ้นสัพเพเตโยฟิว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  เป็นละอองกระจายได้ทั้งวัดเลยนะ วัยรุ่นไทยไม่ค่อยเข้าวัดโอ้เอกชนคิดออกเลยครับแหมเป็นโจทย์อย่างโฆษณาเลยนะวิธีการทำให้วัยรุ่นเข้าวัดก็คือต้องปรับให้วัดเนี่ยวัยรุ่นชอบ แหมหลวงพี่ขึ้นมาเทศนี่จะเดินค่อยๆเดินขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นมาแบบไฮเทคขึ้นมานี่ครับ จากใต้ศาลาการเปรียญขึ้น หลวงพี่นั่งเรียบร้อยแล้วใช้ไฮดรอลิกดันขึ้นมาแต่นั้นทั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 นขึ้นถึงข้างบนไดไอพ่น แสงเลเซอร์ฉายแป๊บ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 เทศไฮเทคหลวงพี่ตาลปัตรปั๊บบังหน้าเสร็จตาลปัตรธรรมดาก็ไม่ได้ต้องลูบไฟวิ่งตลอดแป๊บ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 วัยรุ่นจะได้ตื่นตาตื่นใจท่วงทำนองการเทศแบบเดิมก็ไม่ได้ครับยันยานนานนานยันยานนานนานยันยานนานนาน เอาตาลปัตรออกหลับไปครึ่งศาลาว่าไหมครับ ไม่ได้ต้องให้มันกว่าเดิมครับญาติโยมพร้อม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต วัยรุ่นจะแห่แหนเข้ามา อันนี้เราจะตกนรกพร้อมๆกันเลยชอบแซวพระเลยเนี่ยนะครับโยม ยกเล่นๆคงไม่เกิดหรอกแต่หลายส่วนเนี่ยเกิดจริงๆนะครับนี่คือยุคที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลมากในประเทศเราครับทำใจรับมันไว้ให้ได้ซะก่อน อีกส่วนหนึ่งครับท่านหลีกคำนี้ไม่พ้นปัจจุบันเริ่มคืบหน้าเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นคำว่าดิจิตอล ดิจิตอลเนี่ยนะครับเสียงดิจิตอลโอ้โหรอบทิศทางเห็นไหมไปดูหนังเห็นไหมครับลำโพงรอบทิศน่ะเวลายิงกันผมไปดูเรื่องอะไรนะที่ก็รบกันน่ะแล้วพออยู่กำลังยกพลขึ้นบกอ่ะ กำลังอยู่ในน้ำนะลูกกระสุนยิง วิ่งจากลำโพงนี้ไปลำโพงนู้นโอ้โหน่ากลัวมากเสียงดิจิตอลครับภาษาดิจิตอลใช้เป็นตัวเลขแล้วต้องถอดรหัสเมื่อก่อนเคยมีโฆษณาชุดหนึ่งรถชนกันปึ้งลงมาไม่ได้พูดภาษาคนครับ พูดภาษาดิจิตอล1 1 2 2 2 2 1 1 1 1 2 2อันนั้นลงมา2 2 1 1 2 2 2ต้องไปถอดรหัสว่าพูดอะไรกันบ้าง แต่ใช้กับคนไทยไม่น่าจะได้ผลครับ พอลงไปจาก1 1 2 2เดี๋ยวข้างล่างข้างบนเอาให้แน่นะครับ